สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราข้ามฝั่งมาจังหวัดปทุมธานีกันบ้างค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมโครงการบ้านทาวน์โฮมกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านหน้าของโครงการแห่งนี้แล้วกับ The Color รังสิตลำลูกกาค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ ภายในโครงการแห่งนี้นะคะ มีทั้งฟิตเนสค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย มีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ที่เป็นสวนสาธารณะหรือว่าสนามเด็กเล่นให้กับลูกบ้านอีกด้วยนะคะ บ้านที่เราจะพาไปชมกันจะเป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากจะได้บ้านในทำเลแถวนี้นะคะ ฝั่งนี้ที่นี่ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนแย้มสะอาดค่ะ อยู่ใกล้กับฟิวเจอร์ พาร์ครังสิตอีกด้วย ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง ตามเข้าไปชมกันค่ะ และสำหรับบ้านที่เราพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ บ้านนี้นะคะจะอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสามสามสาม ค่ะ จะอยู่ที่ถนนเมนหลักของโครงการเลย จะเป็นทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นด้วยกันค่ะ ขนาดพื้นที่จะอยู่ที่ ยี่สิบ ตารางวา เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับบริเวณโซนแรกนะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ สามารถจอดรถยนต์ได้ หนึ่งถึงสอง คันค่ะ แล้วแต่ขนาดของรถยนต์เลย แล้วก็เดินเข้ามานะคะ บริเวณด้านในของตัวบ้านตรงนี้ ฝั่งขวามือค่ะ จะมีส่วนพื้นที่ที่เป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือว่าใครจะทำเป็นห้องสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือเป็นมุมรับแขกก็ได้ ส่วนถัดเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นะคะ ที่ปล่อยโล่งแบบนี้ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ไว้เป็นมุมรับแขก หรือว่าใครอยากจะทำพื้นที่ตรงนี้นะคะ วางโต๊ะรับประทานอาหารเป็นพื้นที่ส่วนตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย ส่วนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ จะเป็นพื้นที่นะคะที่เขาต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีโครงปูนนะคะ ที่ทำเป็นครัวไทยไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้จะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ และบริเวณใต้บันไดจะมีหนึ่งห้องที่สามารถเป็นห้องเก็บของได้ ทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะส่วนบริเวณชั้นสองค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกันค่ะ และ หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องนอน สอง ห้องนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน และห้องนอนใหญ่ค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนอนเล็กทั้งสองห้องนะคะ คุณผู้ชมสามารถวางเตียงไซส์ขนาด สามจุดห้า ฟุตได้ และก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนห้องนอนใหญ่ค่ะ ตามขนาดหน้ากว้างของตัวบ้านเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงานก็ได้เหมือนกันค่ะ และที่ติดกันเลยนะคะสำหรับห้องนี้ยังมีระเบียงห้องนะคะ แต่ว่าพื้นที่ของระเบียงห้องเนี่ยค่อนข้างเล็กนิดนึงค่ะ สามารถเปิดไปรับอากาศแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ เดอะคัลเลอร์ พรีเมียม รังสิต ลำลูกกาโดยเริ่มต้นจากสุกี้ตี๋น้อยลำลูกกาคลองสอง ขับมุ่งหน้าไปยังถนนลำลูกกาประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบคลองสี่ขับตรงตามทางไปยังถนนเลียบคลองสี่ซอยสิบประมาณ สี่จุดหก กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
สำหรับท่านไหนนะคะที่ชม อี พี นี้แล้วสนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ พิมพ์แชทมาหาพวกเราได้เลยผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางของเราที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเรายังมีแอปพลิเคชันนะคะกับแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ ซึ่งในแอปนี้เราได้รวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกมากกว่า สองพัน รายการค่ะ และที่สำคัญเลยสามารถนัดหมายเข้ามาชมสถานที่จริงได้ เพียงแค่คลิกเดียวในแอปพลิเคชันบ้านๆนี้ค่ะ ท่านไหนที่สนใจอย่าลืมดาวน์โหลดกันนะคะ รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ